ปัญหาหนึ่งของสายช่างคืออะไรรู้ไหม เครื่องมือไอ้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะเวลาเก็บในกล่องเครื่องมือเนี่ยพวกประแจพวกเนี้ยเวลาจะใช้ทีต้องมาค้นต้องมาคุ้ยโอ้โหรื้อเต็มไปหมดเลย วันนี้มาแนะนำตัวนี้เลยประแจแหวนเนี่ยแกะให้ดู นี่โอ้โห ยี่ห้อเยติเยติเยติ มีซองมีถุงใส่ให้เรียบร้อย เวลาจะใช้งานหยิบง่ายเนี่ยเวลาจะเก็บก็เสียบช่อง ประแจเนี่ย เนื้อเหล็กดีนะเดี๋ยวหยิบให้ดูตัวหนึ่งเลยนี่ตัวนี้หยิบออกมา โอ้โหนี่ใหม่แกะกล่องจริงๆเลยเนี่ย ให้ดูเนื้อเหล็กก่อนดูเนื้อเหล็กเห็นไหม เฮ้ยเนื้อเหล็กมันดีว่ะ ไม่ได้ก้องแก๊งเลยนะเนี่ย โอ้โหได้ยินเสียงไหมแน่นตึ๊บแน่นตึ๊บเลย เนี่ย โอ้โห เฮ้ยคุณภาพเขาดีนะราคาถูกมาก แล้วเวลาจะใช้งานจะเก็บใช้เสร็จปั๊บจะเก็บเสียบใส่ถุง ใส่ซองเขาเนี่ยที่ให้มาของเยติเนี่ยเสียบไปปึ้ง ปึ้งเข้าไป เนี่ย ม้วนเก็บม้วนเก็บ ม้วนเก็บ มัด เรียบร้อย เฮ้ยเข้าท่าว่ะ คุณภาพก็ดีด้วยนะเนื้อเหล็กดีราคาไม่แพงประแจเขามีโอ้โหตั้งแต่เบอร์อะไรเบอร์8เบอร์8ยันเบอร์24ดูสิเนี่ย เห็นไหมประแจเขามีครบเบอร์เลยนะที่ต้องการใช้เนี่ย ใช้งานดีลองแล้ว ลิงก์ในตะกร้าสนใจสั่งซื้อกดลิงก์ใต้ตะกร้านี่เลยครับ เนาะเข้าท่าราคาตะมูตะมิ เจ๋งว่ะชอบ